แดนแพตตี้เปิดเรือนหอหลังใหญ่ งานนี้เจอติงเรื่องบ้านเพียบ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแต่งงานของแดนวรเวชและแพตตี้อังศุมาลิน ซึ่งทั้งคู่ก็คอยอัปเดตความคืบหน้างานแต่งให้แฟนคลับได้ทราบกันเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานแต่งสถานที่จัดงานและชุดแต่งงาน จนล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ยอมเปิดเรือนหอให้แฟนๆได้รับชมผ่านช่อง YouTube แม้ว่าจะยังสร้างไม่เสร็จแต่ก็พอเห็นโครงสร้างบ้านที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง งานนี้บอกเลยว่าหลังใหญ่น่าอยู่สุดๆ ด้วยเรือนหอของแดนและแพตตี้มีคอนเซปต์ที่เข้าถึงธรรมชาติอยู่แล้วรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายซึ่งแดนและแพตตี้ก็ได้เลือกปลูกต้นไม้ไว้รอบๆบริเวณบ้าน และเรือนหอของแดนและแพตตี้นั้นสร้างอยู่ที่สายไหม ซึ่งเป็นการตกลงกันว่าแพตตี้จะย้ายจากบางนามาอยู่สายไหม ก่อนที่แดนจะพาไปดูที่จอดรถที่สามารถจอดได้ถึง 3 คัน ของแดน 1 คัน แพตตี้ 1 คัน และอีก 1 คันเป็นรถตู้เล็กที่แพตตี้เผื่อไว้ในอนาคตอาจจะมีน้อง ประตูบ้านก็ทำตามหลักฮวงจุ้ยที่ต้องบ้านใหญ่เพื่อรับทรัพย์ ส่วนโซนห้องนั่งเล่นก็ติดกระจกไว้รอบห้องเพื่อให้มองเห็นต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ รวมถึงมองเห็นต้นจันทร์ที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของบ้านอีกด้วย ส่วนโซนห้องครัวจะแยกเป็นครัวไทยและครัวฝรั่ง ซึ่งแพตตี้บอกว่าถ้าทำอาหารหนักๆก็จะเลือกทำที่โซนครัวไทยเพื่อไม่ให้กลิ่นและควันคุ้งในบ้าน แต่ก็ยังมีมุมในบ้านที่แดนแพตตี้ก็ยังคุยกันไม่ลงตัว เช่นสระว่ายน้ำเป็นต้น ส่วนห้องทำงานของแดนก็ยังคงคอนเซ็ปต์ธรรมชาติปลูกต้นไม้ไว้รอบห้อง ส่วนชั้น 2 ก็อาจจะมีห้องออกกำลังกายเล็กๆและห้องแต่งตัว และไฮไลท์ก็คือห้องนอนที่กว้าง เลือกเตียงใหญ่ขนาด 6-7 ฟุต เพื่อให้นอนสบายๆไม่อึดอัด อีกทั้งก็ยังมีมุมโซฟาเล็กๆไว้นั่งจิบกาแฟ พร้อมกับโชว์แบบบ้านให้ได้รับชม และหลังจากที่คลิปพาชมบ้านของแดนและแพตตี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ติ่งเรื่องบ้านด้วยความเป็นห่วง อาทิเช่น เรื่องการปลูกต้นไม้ที่เยอะเกินไป อาจจะทำให้รากชอนไชเมื่อโตขึ้น อาจจะทำให้บ้านทรุดตัวได้ แล้วเรื่องของการปลูกต้นไม้ไว้ในบ้าน รวมถึงกระจกบานใหญ่และกว้างอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำความสะอาดตามมา เรื่องของค่าใช้จ่ายของแม่บ้านที่ต้องสมน้ำสมเนื้อเป็นต้น จนแดนและแพตตี้ต้องออกมาเคลียร์ประเด็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องสระว่ายน้ำเรื่องการปลูกต้นไม้ ซึ่งสระว่ายน้ำก็อาจจะไม่ได้ทำแล้ว โดยแดนและแพตตี้ก็ได้มีการปรึกษาสถาปนิกทุกขั้นตอน ทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายที่พูดไปในคลิปวันนั้นอาจจะไม่ได้ทำจริงๆ เพราะว่าเป็นการพูดคุยกันสนุกๆ เพราะว่ารายละเอียดจริงๆ มันสามารถทำได้หรือไม่ ยืนยันว่ามีการพูดคุยปรึกษาทุกขั้นตอนอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องคนที่บอกว่าแดนและแพตตี้ทะเลาะกันนั้น มันไม่ใช่การทะเลาะเราก็แค่คุยกันไม่ได้เถียงกัน ทางนี้ทางแพตตี้ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ เชื่อว่าทุกคนหวังดีกับเรา จึงอยากจะรีบมาชี้แจงทุกคนที่คอมเมนต์ทุกอย่างเรามีการพูดคุยปรับเปลี่ยนกันมาเรียบร้อยแล้ว และอยากฝากบอกว่าเราไม่ได้ทำคลิปเน้นประเด็นดราม่าช่องนี้ทำให้ทุกคนมีความสุข เราอยากให้ทุกคนแฮปปี้นั่นคือเหตุผลที่เราอยากมาเคลียร์ประเด็นนี้